รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเที่ยวทั่วไทยไปกับพลังงานทดแทนนะฮะรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวทั่วประเทศพร้อมกับสาระดีๆที่นำมาฝากกันในทุกสัปดาห์กับผมหมอกทศพรครับในสัปดาห์นี้นะฮะหมอกจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวจังหวัดอุดรนะครับบอกได้เลยว่าทริปนี้มีความสวยงามเป็นอย่างยิ่งนะฮะเพราะว่าหมอกจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่ถ้ำสิงห์ซึ่งมีภาพเขียนอายุกว่า สองพันสามร้อย ปีแต่ว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นขออุบไว้ก่อนตอนนี้นะหมอให้คุณผู้ชมไปตรวจสอบราคาเชื้อเพลิงกันก่อนดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับในระหว่างที่เรารอเติมน้ำมันนะครับหมอก็มีเทคนิคการใช้รถยนต์แบบประหยัดพลังงานมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับนั่นก็คือเราไม่ควรขับรถลากเกียร์นานๆนะครับเพราะว่าการใช้เกียร์ต่ำเป็นเวลานานจะทำให้เครื่องยนต์ของเราสึกหรอและที่สำคัญเป็นการไม่ประหยัดเชื้อเพลิงอีกด้วยตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วไปเที่ยวอุดรกับหมอกเลยครับ
สำหรับการเดินทางของในหมอกในครั้งนี้ทั้งหมดที่จังหวัดอุดรธานีนั้นนะครับ โดยเริ่มจากการพาไปเที่ยวที่ถ้ำสิงห์ แล้วไปรับประทานอาหารอร่อยๆที่ร้านอาหารบ้านไทย และปิดท้ายกับเรื่องราวดีๆของผู้ที่ได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียว
เมืองไทยมีสิ่งมหัศจรรย์ที่รอให้ท่านค้นหาอีกมากมาย ทั้งธรรมชาติ ศิลปะวัฒนธรรม ผู้คนที่มีมิตรไมตรี ยิ่งท่องเที่ยว ยิ่งเรียนรู้ ยิ่งรักเมืองไทย ร่วมภาคภูมิใจในความเป็นไทย แล้วท่านได้เดินทางไปสัมผัสความมหัศจรรย์ของเมืองไทยแล้วหรือยังคะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ช่วงเที่ยวหัวใจใหม่ สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำหรับการเดินทางของนายหมอกไปยังถ้ำสิงห์ที่จังหวัดอุดรธานี จากจังหวัดหนองคายนายหมอกของเราก็เลือกที่จะใช้เส้นทางหลวงหมายเลข สองสามสาม วิ่งตรงผ่านจังหวัดอุดรธานี จากนั้นวิ่งต่อไปยังอำเภอกุดจับ อีกประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตร ก็จะถึงที่ถ้ำสิงห์แล้วล่ะครับ รวมระยะทางประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ
มาถึงช่วงเที่ยวหัวใจใหม่กันแล้วนะฮะคุณผู้ชมวันนี้หมอกพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะครับกับแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศถ้ำสิงห์นะฮะซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้บอกได้คำเดียวว่าไม่ธรรมดาเลยตอนนี้ไกด์รอเราอยู่ข้างบนแล้วไปกันเลยครับเอาละครับคุณผู้ชมและที่ยืนข้างๆหมอกนี้นะครับก็คือคุณลุงประสิทธิ์นะครับซึ่งจะเป็นไกด์ของเราในวันนี้นั่นเองสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับคุณลุงครับโอ้โหเดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นไปถ้ำสิงห์ประมาณหนึ่งกิโล
ครับครับ ประมาณหนึ่งกิโลครับ
อ่าต้องถามคุณลุงหน่อยครับว่าประวัติความเป็นมาของถ้ำสิงห์เนี่ยมีคนไปเจอตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
มีคนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนเป็นนายพรานขึ้นมาหลบแดดหลบฝนอยู่ตรงนั้นแล้วพอมองเห็นว่าเป็นเหมือนกับภาพสิงห์
ครับ อืม ฮะอ๋อ
เหมือนเหมือนภาพเหมือนสิงห์
มอง เป็นเหมือนสิงห์
ครับ
อ๋อ
แล้วก็ ก็คนสมัยก่อนนะเขาก็ว่าเป็นถ้ำสิงห์อย่างนั้นอย่างนี้เฉยๆ
ครับ อืม
แล้วต่อมามีกลุ่มอาสาสมัครเนี่ย
ครับ
มาตรวจมาสำรวจดูว่า
อืม
เป็นเป็นถ้ำสิงห์จริง
อืม
แล้วก็เรียนกับนายอำเภอ
ครับ
และป่าไม้อำเภอ
ในในในถ้ำสิงห์มีอะไรครับคุณลุง
มีภาพเขียนสี
ภาพเขียนสี
ครับ
โอ้ยอายุประมาณเท่าไหร่ครับคุณลุง
สองพันสามร้อย ปี
โอ้โหน่าสนใจมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์เลยนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวคุณลุงประสิทธิ์จะนำเราไปเลย
ครับ ครับ
นะครับ
Yeah. This house party is crazy. My crew is hella wavy. Yo, flip the cup, then say what's up, then slide out with your lady. No ifs or buts about it. My style is
Technotronic.
Got grips of models, so spin the bottle, girl. I'm just getting started.
ก็ตอนนี้ประมาณเท่าไหร่แล้วฮะคุณลุง
ประมาณ ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยเมตรแล้วนะครับครึ่งทางแล้วแต่ว่าในระยะเวลาที่เราเดินขึ้นนะฮะคุณผู้ชมก็จะเห็นป้าย
ครับ ครับขึ้นครับ
เกี่ยวกับเรื่องราวของการอนุรักษ์มีไว้เป็นจุดเป็นจุดเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อย่างแท้จริง
ครับ ครับ
ครับไปต่อครับ
Pump, pump the volume, feel the bass. Turn, turn me on and let me do my thing. We in the house and we here to stay.
ลานทับควาย ก่อนที่เราจะขึ้นไปด้านบนนะฮะจะมีจุดแวะพักจุดหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าลานทับควายคืออะไรครับคุณลุงประสิทธิ์
คือเมื่อก่อนนี้เขาเอาวัวเอาควายมามาปล่อยมาเลี้ยงตรงนี้
อ๋อ ก็คือเป็นจุดพักของเขา
แล้ว จุดพักของวัวควายครับ
อ่าฮะแต่ว่าบริเวณนี้เนี่ยก็จะเป็นบริเวณที่มีหินก้อนใหญ่ๆเยอะแยะมากมายเลย
ครับ ครับครับ
ก็ถือได้ว่าเป็นจุดท่องเที่ยวแล้วก็จุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งที่สวยงามมากๆนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปต่อครับไป
ครับ
คุณผู้ชมครับก่อนที่จะถึงถ้ำสิงห์นะครับเราก็จะเจออีกหนึ่งถ้ำนะฮะนั่นก็คือถ้ำคอกม้านั่นเองนะครับเขาบอกว่าถ้ำแห่งนี้เนี่ยมีประวัติด้วย
มีประวัติมาครับ
ประวัติเป็นยังไงครับคุณลุง
นางอุสากับบารสนะครับ
อุสาบารส
ครับ
เป็นยังไงครับลุง
บารสนี่ตามหานางอุสา
ครับ
แล้วก็มาผูกมาไว้ตรงนี้ นางอุสามาเรียนวิชากับพระฤาษี
อ๋อ ครับ
อยู่ข้างบนนี้ครับ
ครับอ่ะตอนนี้เจอถ้ำคอกม้าแล้วข้างบนก่อนถ้ำสิงห์มีอะไรนะ
มีถ้ำฤาษี
ถ้ำฤาษีอ่ะเดี๋ยวไปถ้ำฤาษีต่อครับไปคุณลุง
Yeah. We be raging round the clock. Feel that bass around the block. Feel that red cup to the top. Birthday shot.
ตอนนี้นะฮะเราก็มาถึงถ้ำฤาษีกันแล้วนะครับผมก็จะเป็นแท่นหินนะครับที่วางเหมือนแบบเหมือนเป็นบ้านเลยเนอะคุณลุงนะ
ครับครับ
นะครับผมเขาบอกว่าฤาษีองค์นี้เนี่ยเป็นฤาษีที่สอน
วิชาอาคมกับนางอุสา
อืมที่สำคัญคุณผู้ชมมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆนี่ มีรอยหุงหาอาหารของฤาษีด้วย ใช่ไหมฮะ
<laughs> อันนี้ไม่ใช่หรอกครับชาวบ้านมาพักอาศัยแล้วก็เขาจัดทำ
อ๋อชาวบ้านมาทำกับข้าว
กับข้าวกับ ครับ
Wake up, wake up. People get it on, gonna rock your body. Stand up, stand up. We moving all the way to the top, we're flying high.
โอ้โหคุณผู้ชมครับ ที่เราเห็นนี่คือภาพเขียนก่อนประวัติศาสตร์
สองพันสามร้อย ปีครับ
สองพันสามร้อย ปีนะฮะโอ้โหสุดยอดมากๆเลยคุณผู้ชมอันนี้เป็นรูปสัตว์เนาะ
ครับ
น่าจะเป็นรูปวัวรูปอะไรพวกนี้เอ้ยถามนิดนึงครับคุณลุงเขาใช้สีอะไรเขียนนะฮะทราบไหมครับ
จะเป็นยางไม้หรืออะไรแต่ก่อนโบราณนะครับ
อ๋อยางไม้โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะฮะตรงนี้แล้วที่บอกว่าถ้ำสิงห์เนี่ยมันมันคือตรงไหนครับ
อยู่เดินไปอีกหน่อยครับ
อ๋อเดินไปหน่อยครับนี่สุดยอดนะคุณผู้ชม นี่ไหนครับ ปึ๊บขอดูนิดนึง
ตรงนี้ครับนี่นี่ภาพ ภาพเหมือนกับสิงห์ครับ
อ๋อ อ๋อนี่คุณผู้ชมตรงนี้ก็ยังมีภาพนะ
นี่นู้นนู้นด้านหัวนี่ด้านท้าย
เขาบอกว่าภาพที่เขียนเนี่ยมีรุ่นราวคราวเดียวกับ
ผาแต้มแต่ก่อน
ผาแต้มเลยนะครับแต่รู้สึกว่าแต่รู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยจะมีเยอะแล้วก็ชัดมากๆเลย
กับภูพระบาทบัวบก ครับมันมี
นะครับผมบริเวณ
ลายภาพลายเลขาคณิตภาพลายสัตว์ต่างๆมีหมดครับ
อ๋อมีภาพเลขาคณิตด้วย
ครับ
ก็เรียกได้ว่าภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์ที่ถ้ำสิงห์นะครับมีความสวยงามแล้วก็คมชัดไม่แพ้ที่ไหนเลยในประเทศไทย
ครับ ครับ
นะครับผมเดี๋ยวหมอจะให้คุณผู้ชมนะครับเห็นภาพเขียนสีทั้งหมดของถ้ำสิงห์และอีกจุดหนึ่งที่เราจะไปนั่นก็คือ
จุดชมวิวครับ
จุดชมวิวรับรองว่ามุมนี้สวยมากๆเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนครับไปคุณลุง
From Rio to Jamaica, we are the party shakers. So welcome everybody, let's party tonight. We'll sip until we're wasted. They call us troublemakers, but we just like to party and party tonight. Oh, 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 we just like to party and party tonight. So if you wanna dance, the party never ends. So people put your hands up, your hands, shake your body, rock and dance. Let's get ready for the party tonight. Nico, come on now, we are gonna make a party. If you drink, you're feeling irie. Everybody do a dance to get up on the floor like whoa, whoa, whoa. And I know you're gonna want more. Take it all around the world, go on tour. Everybody get your ass up on the floor.
โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆเลยนะครับคุณลุงประสิทธิ์ตรงนี้มีชื่อว่าอะไรครับ
ครับ จุดชมวิวและเป็นอาสนะพระอิศวรครับ
อืมซึ่งเราก็จะได้เห็นวิวที่สวยงามมากๆเลยฝั่งนี้เป็นวิวของจังหวัดอะไรครับ
เป็นจังหวัดหนองบัวลำพูครับฝั่งนี้
จังหวัดหนองบัวลำพูแล้วฝั่งนี้
ฝั่งนี้เป็นจังหวัดอุดรครับ
อุดรนะซึ่งเราขึ้นมาอยู่บนยอดเขาที่แบ่งกั้นสองจังหวัดนี้
ครับ
โอ้โหตอนระยะทางที่เราเดินขึ้นมาประมาณเท่าไหร่ได้คุณลุง สองกิโลไหม
จากจากข้างล่างเหรอ
อ่าฮะ
จากข้างล่างมาประมาณสองโลครับ
สองกิโลนะฮะขึ้นมาถึงบนยอดเขาแต่บอกได้คำเดียวเลยว่าสวย
ครับ
มากๆเลยนะครับ
เป็นภูกระดึงสองนะครับ
ภูกระดึงสอง
ครับ
นะครับผมอ่ะคุณลุงครับถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวที่อยากจะมาท่องเที่ยวที่ถ้ำสิงห์เนี่ยจะต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
มีเขามีเต็นท์รับรองว่าจะมานอนประมาณพัก
อือฮึ
หรือมีบ้านหมู่บ้านโฮมสเตย์ก็มี
อืม
ให้เช่า
ครับผม
ครับ
ก็สามารถมาพักโฮมสเตย์ได้ด้วย
ครับ
นะครับมีเบอร์ติดต่อไหมครับคุณลุงประสิทธิ์
ก็ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์สี่แปดสามเก้าศูนย์สอง
ครับ ครับผมก็สามารถติดต่อคุณลุงประสิทธิ์ได้นะครับถ้าเกิดว่าจะมาท่องเที่ยวถ้ำสิงห์หรือว่ามาจุดชมวิวจุดนี้
ครับ ครับ
นะครับผมอ่ะมาเที่ยวกันทั้งวันแล้วเริ่มหิวแล้วช่วงต่อไปช่วงเที่ยวนี้มีอร่อยนะคุณลุงประสิทธิ์ก็ยังอยู่กับเรานะครับจะพาไปทานอาหารอร่อยๆกันที่จังหวัดอุดรแต่ว่าจะเป็นที่ไหนนั้นไปต่อกันเลยกับช่วงเที่ยวนี้มีอร่อยครับ
ครับ